ผัดมะเขือค่ะ ผัดมะเขือยาวค่ะเพื่อนๆ เต้าหู้ค่ะ เอามะเขือลงผัดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เต้าเจี้ยว แล้วก็ตักขึ้น แล้วก็ผัดเครื่อง ผัดเครื่องก็ใส่ เต้าหู้แล้วก็ใส่มะเขือลงไปอีก ใส่เครื่องผัดให้หอม อืม คงอร่อยน่าดู โหระพาค่ะ นี่ก็ยังเป็น กระทะเก่าของพ่อเราอยู่ค่ะ <laughs> ยังใช้ของพ่ออยู่ เห็นไหมคะ โบราณไหมคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ มื้อเย็นผัดมะเขือเต้าหู้ สวัสดี